สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็จะพาไปเก็บเลเวลนะครับ โดยที่เรามีสองตัวคือนักดาบและพระนะครับ เราก็เอานักดาบสิงพระบ้างครับ รอบนี้ พระพานักดาบไปเก็บเลเวลนะครับ หลังจากสิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำให้เราขึ้นไปทางบนก่อนครับ ไปซื้ออาวุธของพระนะครับ ซึ่งก็คือคาถาเพิ่ม Magic Attack นั่นเอง จะเป็นร้านค้าพ่อมดนะครับ ซื้อกับตัวนี้ครับ ล่างสุดเลย นี่เป็นคาถาเลเวลหกนะครับ เพิ่ม Magic Attack สิบห้า เอาไว้สำหรับฮิวผีนะครับ ก็จะได้มาแล้ว แต่เราติดตั้งไม่ได้เพราะว่าตะกี้เราตัว ตัวนักดาบสิงไปนะครับ ให้ถอดนักดาบก่อน แล้วเราก็ใส่คาถา จากนั้นนักดาบสิงเหมือนเดิม หลังจากสิงเสร็จนะครับ เราก็จะไปซื้อลูกอมนะครับ เพื่อไปฮิวผีนะครับก็ออกแบบทางมือขวานะครับ ซื้อลูกอมกับคุณยายนี่นะครับ ตามกำลังทรัพย์ที่มีนะครับ ผมมีตังค์อยู่ สี่พัน นะครับ ลูกอมอันนี้ ผมก็ซื้ออยู่ หนึ่งร้อย เม็ด เท่ากับหมดตัวเลยครับ อืม ลูกอมก็ช่วยในการปั๊ม เอ็ม พี นะครับ เราก็จะเลเวลได้ไวขึ้น ตัวผีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ระวังไก่ไล่กัดด้วย และผีที่เราจะฮิวเพื่อเก็บเลเวลก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็เอา skill heal กดใส่ผีเลย ปึ้ง ปึ้ง แล้วเราก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้ประหยัดก็ใช้ heal level สามก็พอครับ เพราะว่าตัวนี้เลือดแค่ สามสี่ร้อย เอง เน้นประหยัด เอ็ม พี ครับ อย่าลืมอัพ status ด้วยนะครับ อัพ mage เยอะๆนะฮะ จะได้ประหยัด เอ็ม พี อย่าลืมเก็บแว็กด้วย เอาไว้ทำ quest ก็ฮิวเรื่อยๆรัวๆครับ ก็ฮิวตรงนี้ไปจนกว่าเลเวล ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ตอนนี้เลเวลขึ้นไวนะครับ เพราะว่าผมเอา Swordman ออกจากปาร์ตี้นะครับแต่ก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการสิงอยู่ ซึ่งมันจะไม่โดนแบ่งประสบการณ์นะครับ ตอนนี้ต้องเร่งปั๊มพระก่อนครับ เพราะว่าพระฮิวตรงนี้จนเลเวล ยี่สิบห้า แล้วเราก็จะไปปราสาทผีดิบกันนะครับ เพื่อปั๊มเลเวลไปจนถึง ห้าสิบ เลยหลังจากที่เก็บเลเวลมาเยอะๆแล้วนะครับ ก็อัพ mage ให้หมดนะครับ จากนั้นก็มาอัพ skill ครับ อัพ heal ให้เต็มนะครับ Max เอ็ม พี ให้เต็ม จากนั้นเราก็มาอัพ Undead Knowledge ครับ ก็จะเพิ่มอัตราการ drop ของ Silver Medal มาจากตัวผีดิบนะครับ สามารถทำเงินได้เยอะเลย ยังไงอัพไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เวลต่อไปครับ ก็จะได้ Silver Medal มา เอาไว้เปิดตู้นะครับ เพื่อสุ่มของสุ่มกาชานะครับ และเราก็ฟาร์มตรงนี้จนมาถึงเลเวล ยี่สิบ กว่าแล้วนะครับ ยี่สิบสี่